เงินติดลบเมื่อไหร่นึกถึงสินเชื่อเพื่อคุณสำหรับคลิปนี้อ้อยก็กลับมากับสินเชื่อของธนาคารออมสินที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะนั่นก็คือสินเชื่อเพื่อคุณสวัสดีค่ะและวันนี้ก็อยู่กับช่องสินเชื่อเงินกู้เงินด่วนสินเชื่อเพื่อคุณดอกถูกผ่อนสบายให้กู้ได้สูงสุด 30,000 บาทดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกผ่อนนานได้สูงสุด2 ปีหรือ 24 งวดเลยทีเดียวที่สำคัญไม่ต้องมีหลักประกันก็สามารถยื่นกู้ได้ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวอ้อยจะทิ้งลิงก์การสมัครไว้ให้ใต้คลิปและเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครง่ายๆผ่านทางคลิปนี้ได้เลยค่ะมาดูกันที่จุดเด่นก่อนดอกเบี้ยลดต้นลดดอกร้อยละ 1.25 ต่อเดือนให้วงเงินสูงสุด 30,000 บาทต่อรายระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกิน 2 ปีและไม่ต้องมีหลักประกันสามารถกู้ได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นผู้มีอาชีพอิสระให้วงเงินไม่เกิน 20,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ธนาคารคัดเลือกและผู้มีรายได้ประจำจะได้กู้ไม่เกิน 30,000 บาทหรือถ้าเป็นในกรณีลูกค้าใหม่ให้กู้ได้สูงสุดไม่เกิน 20,000 บาทเพื่อนๆที่สนใจจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้มีอาชีพอิสระหรือเป็นลูกค้าเดิมที่ธนาคารคัดเลือกหรือเป็นผู้มีรายได้ประจำที่มีเงินเดือน 8,000 บาทขึ้นไปหรือเป็นลูกค้าที่ธนาคารคัดเลือกต้องอายุไม่เกิน 57 ปี 10 เดือนณวันที่ลงทะเบียนสมัครหลักประกันไม่ต้องใช้เอกสารที่ใช้ใช้แค่ 2 อย่างง่ายๆนะคะ 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. กรณีผู้มีรายได้ประจำเนี่ยก็จะต้องใช้สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดหรือจะใช้เป็น statement เดือนล่าสุดก็ได้สำหรับใครนะคะที่ต้องการกู้เงินไม่เยอะตั้งแต่ 8,000 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 390 บาทต่องวดเท่านั้นผ่อนไปจนถึง 24 งวดเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับเงิน 8,000 บาทไปใช้และก็ผ่อนแค่เดือนละ 390 บาทเท่านั้นตารางค่างวดข้างต้นนะคะเป็นการประเมินเบื้องต้นเท่านั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะได้วงเงินไม่เท่ากันถ้าสมมุติว่าเรากู้ได้เต็มแม็กซ์ 30,000 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสินเชื่อเพื่อคุณเปิดให้ลงทะเบียนด้วยตัวเองผ่าน www.gsb.or.th สามารถนำเอกสารประวัติการขอกู้แต่ละสาขานะคะลงในเว็บไซต์ได้เลยได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมปี 2566 มาดูวิธีการสมัครดีกว่านะคะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ที่อ้อยทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปได้เลยเข้ามาเพื่อนๆเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าสมัครใช้บริการสินเชื่อกดเข้าไปเลยค่ะอ่านรายละเอียดคุณสมบัติวัตถุประสงค์การกู้ให้เรียบร้อยนะคะและเลื่อนลงมาด้านล่างในหน้านี้ก็จะมีการคำนวณเงินงวดในแต่ละงวดให้ดูเบื้องต้นด้วยแล้วก็เอกสารสำหรับผู้มีอาชีพอิสระหรือมีรายได้ประจำเนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะเพื่อนๆก็เตรียมมาให้เรียบร้อยเลื่อนลงมาเรื่อยๆค่ะเราจะต้องทำการติ๊กถูกนะคะและกดยืนยันตามข้อตกลงต่อมาให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและเลือกอาชีพของเรานะคะพอเรากรอกเสร็จให้กดลงทะเบียนขอสินเชื่อหลังจากนั้นทางหน้าเว็บไซต์จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อนๆสามารถกรอกตามความเป็นจริงได้เลยพอกรอกเสร็จเรียบร้อยนะคะก็กดยืนยันหลังจากนั้นเนี่ยรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไม่เกิน 7 วันทำการหรือถ้าใครนะคะสงสัยสามารถเช็คสถานะของเราได้ว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเลือกการขอกู้ไหมให้เราเช็คได้ที่หน้าเว็บไซต์เช่นเดียวกันค่ะหน้าเว็บไซต์เพื่อนๆก็จะเห็นปุ่มด้านล่างสมัครใช้บริการสินเชื่อ เป็นปุ่มตรวจสอบผลการลงทะเบียนนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย และก็กรอกบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์มือถือ ตรวจสอบข้อมูลลงทะเบียน ถ้าเรามีสิทธิ์ได้กู้ใช่ไหมคะ ข้อมูลของเราเนี่ยก็จะได้รับอนุมัติ และเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อกลับมาหาเราค่ะสำหรับใครที่เคยกู้ไปแล้วนะคะ แล้วผ่านก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวอ้อยจะมาตอบคำถามให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ